เบียวไม่ไหว อะไรอะ อะไรคือเบียว คืออะไรเนี่ย <laughs> คือเป็นอะไรเป็นการ์ตูนเหรอ ฮะ อะไรอะ อะไรเบียวอะ อะไรเบียว มันคำไม่ดีปะเนี่ย ใช่ใช่ไหม อัดหน้าจอไว้ก่อนเลย เดี๋ยวมีดามงดราม่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาให้หนูพูดค่ะคุณพี่ ท่านประธานคะ ดิฉันไม่ทราบค่ะ <laughs> เบียวกินแล้วเมา อ๋อ เบียวคือไม่ตรง อ๋อ เบียวคือไม่ตรง มันเป็นเบียวเบียวไปมันไม่ตรงงี้เหรอ อ๋อ มันเป็นแบบเบียวเบียว ทางเบียว มันไม่ตรงนะคะ ไปมันก็เบียว เบียวลง เบียว <laughs> เบียวซ้าย เบียวขวา อะไรแบบนี้เหรอ ฮะ อะไรอะ เบียวอะไรอีกอะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรอะ เบียวหมายถึง เบียวหมายถึงที่มันไม่ตรงใช่ไหม โอเค เดี๋ยวจะนั่งให้มันไม่เบียวนะ ให้มันตรงๆเนาะ โอเค อันนี้ตรงหรือยังนี่เบียวไหม อันนี้ไม่เบียวเนาะ พ่อเบียวให้สุดเลย เอาเลยทำได้ อะไรและอะไรคือ อะไรคือ เบียว เบียวซ้าย อ๋อ อันนี้เบียวซ้ายเหรอ อ๋อ เบียวซ้าย แล้วทำยังไงให้มัน มันต้องไปทางขวาแล้วนี่มันเบียวซ้าย คือต้องไปทางขวาให้มันตรงนี่เหรอ อะไรเนี่ย โดนแกล้ง เออ หนูโดนแกล้งค่ะทุกคน หนูโดนกลั่นแกล้ง คือหนูอะพอรู้จักคำว่าเบียวนะ คือเคยได้ยิน แต่ไม่แบบ เขาเรียกอะไร ไม่ได้รู้จักความหมายมันที่แบบ ที่มันตรงตัว คือหนูเป็นคนที่มี รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบ เฮ้ย คำศัพท์เยอะ แต่ว่าถ้าเป็นคำศัพท์ที่ไม่ใช่ภาษาไทย อาจจะแบบ นี่ไทยไหม ไม่ไทย เออ ใช่ มัน มันไม่ใช่ภาษาไทยใช่ไหม มันเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ป่ะ นางซื่อๆ โอเค เดี๋ยวนางซื่อๆ มันจะได้ไม่เบี้ยวเนาะ โอเค นางซื่อๆ <laughs> พ่อคะไหลโดนจอค่ะ ไหลโดนจอเหรอ อัปปะใจ อัปปะใจ อะไรเนี่ย นี่เบี้ยวไหม หรือตรง อันนี้ อันนี้ไม่เบี้ยวเนาะ อันนี้หรือตรง หรือตรง หรือเบี้ยว ฮะ อันเนี้ย เจ๊ร้องไก่จ๋าให้ฟังหน่อย ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เสียงเหมือนคนร้องไห้ เอ้ย ไม่คุ้นเลย <laughs> อะไรนี่เบียวอีกไหมเนี่ย ร้องไก่จ๋านี่เบียวอีกไหมเนี่ย อะไรอีกอะ อะไรเบียวอะไรเนี่ย อวยพรก็เบียวเหรอ อันนี้จับผมนี่เบียวไหม อันนี้ยิ้มนี่เบียวไหม อันนี้มองกล้องนี่เบียวไหม <laughs> หนูจะจดจำไว้นะใจเจ้ากรรมบอกให้ย้ำให้จำฝังใจ เบียว เบียวเป็นพี่แชมเบียวนี่คือการแบบเล่าเลียนแบบอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวไปศึกษาก่อน ให้ท่องแท้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะมาต่อปากต่อคำใหม่ พ่อเล่น Clubhouse ไหม ไม่ได้เล่นค่ะ เบียวมากที่ไม่ได้เล่น อ้าว เปิดเน็ตให้ท่านก่อน คือหนูก็เปิดเน็ตทุกคน แต่แค่แบบไม่ได้แบบจับตลอดเวลาอะไรอย่างงี้เฉยๆ อะไรหมาป่าเดียวดายอย่างฉันไม่สนใจหรอก เบียว เบียวหรือเปล่า ใครเป็นคงเบียว เบียวหรือเปล่า <laughs> พอเราเราออกจากเบียวนี้ก่อนเนาะ เราออกจากเบียวก่อน เฮ้ยมันบูลลี่อะไรหรือเปล่าเนี่ย กฐินกระเถินลงไม่ เออ อยู่ดีได้ทอดกฐินเฉย ไอ้ไม่เอาเด้อ <laughs> เฮ้ยทุกคนเที่ยงคืนยี่สิบแล้ว เที่ยงคืนยี่สิบแล้ว ถ้าใครยังไม่นอน เบียว แยกย้ายไป